สวัสดีวันเสาร์ค่ะ โอ้ยหน้าคือขาวพอกๆแท้ ทั้งฝนทั้งลมพี่น้อง วันเสาร์ ข้อยก็ บ่ได้เบิ่งอากาศ ออกมา ทางใดฝนตกแล่นกลับไปเอาฮ่มใหม่ ทั้งฝนทั้งลม ไปทำงานกัน ฝนตกจากพี่น้องเอ้ยวันเสาร์ ที่อินเทอร์เน็ตจะเข้าบ่ได้เป็นหยังเนาะนี่ ฝน ใครน่านะเอาฮ่มติดกระเป๋ามาไว้ ถ่ายหุ่นไม่สวย
บนดิ บน บอกให้บน
คนธรรมะธรรมโมเขาไม่บ่นหรอกค่ะ
หืม แล้วเมื่อกี้พูดอะไร เมื่อกี้ก่อนหน้านี้พูดอะไร
เปรียบเทียบ
เปรียบเทียบว่า
มันนิสัยของฉันมันไม่เข้าล่าง ตัวจริงฉันธรรมะธรรมโม
หุยอย่าให้เห็นนะ
ตอนคืนคำหำ
นั่นไงเอาอีก ได้ทำหรือเปล่า
มันไม่มีให้ทำเลย ยิ่งหน้าหนาวไม่มีเลย
โอ้ยกว่าจะได้แต่ละบาทสองบาทดูเอา
ทั้งควงทั้งอะไร ไม่เจอ ทำแต่งาน นี่ก็บรรยากาศรอบๆนอกโรงแรมที่ข่อยเฮ็ดอยู่นะจ๊ะ บรรยากาศก็ มื้อนี้มีแดดช่วงสายๆก็ ประมาณนี้ล่ะค่ะรอบโรงแรมข่อย ก็สะดวกสบายการเดินทางการทำงานข่อยติดสถานีรถไฟ โรงแรมอยู่ แหล่งใจกลางเมืองพอดีก็มันเลยสะดวกการเดินทางข่อยนั่งรถไฟก็ประมาณ10 นาที ผู้ใดมาท่องเที่ยวก็พักในโรงแรมข่อยนี่คือสะดวกสุดเพราะอยู่ในเมืองใจกลางเมืองไปทางไหนก็ได้มันมี ความสะดวกสบายรอบๆโรงแรมอะจ้ะ อันนั้นล่ะ สบายไหมเนี่ย ยายเนี่ยโหตังค์หมดไว้หมดไป ไม่เห็นลูกหรอกกว่าได้ตังค์
บนอีกบน บนอีก
บนนี้แหละ พี่น้อง ที่ว่ากูได้ตังค์ก็ถึงโอ้โหเอานู่นเอานี่กัน เสร็จยัง ถ้าเสาร์อาทิตย์วันหยุดสามีก็จะเป็นคนทำอาหาร ส่วนข่อยบ่ค่อยคิดเรื่องอาหารหรอกค่ะวันหยุดเพราะว่าสามีแกจะทำ ช่วงดินเนอร์ประจำสองตายายอีล็อกก๊อกแก๊ก อยู่แบบนี้แหละค่ะอาหารสามีข่อยก็ เดิมๆเพราะว่าข่อยบ่มักกินแบบ กับมันฝรั่งต้มข่อยมักกินแบบซี้คือมันฝรั่งอบ ก็มีอยู่แค่นี้ สวัสดีค่ะ แม่พี่น้องช่อง ลาวโคราช in นอร์เวย์หรือลาวโคราชสะใภ้ in นอร์เวย์เนาะจ้ะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ <coughs> ก็นานได้เนาะค่ะบ่ได้เข้ามาทักมาคุยกันทางช่อง YouTube หรือทางเพจเพราะว่า ก็ยังว่าล่ะค่ะต่างคนต่างทำงานต่างมีหน้าที่ อย่างข้อยก็มีงานทำ เราก็สิมานั่งเราก็บ่มีเวลาที่มาแบบ ตัดต่อถ่ายคลิป ถ่ายก็มีหม้องเดิมๆย่างไปทำงานสถานีรถไฟไปเฮ็ดงาน เลิกงานมาก็เหนื่อย จักสิถ่ายอิหยังบ่มีเวลาออกไป ถ่ายวงถ่ายวิว เพราะว่า ข้อยเป็นคนบ่ขยัน <coughs> บ่ขยันแล้วก็บ่ สรรหาไปถ่ายนู่นถ่ายนี่คันว่าคนหลายๆข้อยก็บ่กล้าถ่ายรูปบ่กล้าถ่ายวิดีโอ ข้อยก็จะถ่ายเฉพาะช่วงบ่มีคน หรือย่างไปก็เป็นถ่ายรูปส่วนวิดีโอข้อยก็บ่ได้ถ่าย เพราะว่าข้อยบ่ได้ถือ <coughs> ขากล้องไปถ่ายแบบ คือคนอื่นเขาจั่งซี้นะคะเพราะคนหลายๆข้อยก็บ่กล้าถ่ายบ่กล้าเว้า อยากอายเจ้าของอยากอายแล้วก็เกรงใจแบบคนทางยุโรปเนาะค่ะเขาบ่ค่อย ที่ไปถ่ายเขาโดยพลการก็บ่ได้ อย่างทุกมื้อนี้กฎระเบียบของคอมพิวเตอร์พวกหยังมันหลายเนาะจ้ะมันหลากหลาย มันบ่คือสมัยก่อนอยากจะถ่ายไผก็ถ่ายได้ ทุกมื้อนี้เราไปถ่ายเขาโดยพลการก็บ่ได้จั่งซี้นะคะ ก็เลยต้อง respect เขาแหน่ มื้อนี้ <coughs> ก็อยู่ทั้งผัวทั้งเมียพ่อใหญ่นอนเบิ่งหนังตามปกติตามเคย ข้อยก็ปั่นพงปั่นผ้าเพิ่งแล้วปั่นแห้งปั่นหยัง สไตล์ไฮไลต์ครอบครัวข้อยบ่มีหยัง อีล็อกก๊อกแก๊กเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์พ่อใหญ่ก็ จะทำอาหาร แลงดินเนอร์เช้ามาพวกข้อยบ่ค่อยคิดเรื่องอาหารกัน สิเน้นตอนแลง แล้วก็ เช้ามากาแฟกินไผกินมันกินอาหารของอาหารเช้าจั่งซี้นะ พ่อใหญ่เลาก็บ่ได้ <coughs> คือแบบ ระบงระเบียบกฎระเบียบคือผัวชาวบ้านเขา เราหิวเราก็กินเราบ่หิวเราก็บ่กิน อย่าง เวลาคนอื่นเขาสิกินเบรกฟาสต์เขาอยู่พ่อใหญ่มา6-7 ปีเราบ่เน้นดอกค่ะเบรกฟาสต์ เขาอยากกินเราก็เอาขนมปัง ทาบางทีเราก็บ่กินเราไปกินตอนแลงเลยทีเดียวบางทีก็เที่ยง เราก็บ่ได้เน้นว่าต้องตามสเต็ปเช้ามาต้องกินขนมปัง แฮมไข่ดงไข่ดาวพ่อใหญ่เลาบ่กินไข่ดาวค่ะ ถ้าเลากินเลากินแบบพวกไข่คน ไข่ต้ม ต้มแล้ว แล้วก็มาบดใส่กับไอ้ขนมปัง เราบ่ได้มาเฮ็ดไข่ดาว เราก็บ่เห็นเรากินไข่ดาว เฮ็ดเราก็บ่กิน เราบ่มักกินไข่ดาว ส่วนข้อย เช้ามาข้อยก็ ทุกมื้อนี้ แต่ก่อนนี้บ่กินอาหารเช้า แต่ว่าข้อยอายุหลายแล้ว ข้อยก็เลย อีกให้ข้อยดื่มนม ข้อยบ่ดื่มนมบ่ได้ ข้อยเลยใช้นมผสมกับไอ้คอร์นเฟลก หรือผลไม้ แต่ว่าข้อยบ่ค่อยเน้นอาหารเช้าค่ะ ตื่นมาบ่ค่อยเน้นอาหารเช้า แต่ว่ากาแฟขาดบ่ได้ ตื่นมาก็ต้องกาแฟ ก็เลยบ่ค่อย อยู่กับพ่อใหญ่เลยบ่ค่อยเน้นเรื่องอันนี้ ข้อยจะไปหนักตอนแลง อย่างทุกมื้อเฮ็ดงานมา เช้ามาข้อยก็จะห่อข้าวไปกินกับน้องที่ทำงาน สายมา 5 โมง 5 โมงกว่าโรงอาหารหม่องเฮ็ดงานโรงแรมเปิด ข้อยก็จะบ่ค่อยลงไป นอกจากมีส่งมินิบาร์ เช็คเครื่องดงเครื่องดื่มของห้องแขกไปส่ง กระดงกระดาษ ถ้ามีอาหารแบบโอเค น่ากิน ข้อยก็จะกิน แต่ว่าถ้าลงไปแล้วข้อยก็จะดื่มกาฟงกาแฟกินของเขา แล้วพวกใดกินบ่กินเขาก็ต้องหักอยู่แล้วจั่งซี้นะคะ หักมื้อละ 35 โครน นั่นล่ะ ก็ต้อง บางทีข้อยหิวบ่หิวข้อยก็กิน แต่ว่าส่วนมากข้อยบ่ค่อยลงไป เพราะว่าได้ห้องหลาย ข้อยก็บ่ลงไป ข้อยก็นอกจากไปส่งมินิบาร์ ก็จะแวะดื่มกาฟงกาแฟ จะมาเน้น เลิกงานจะมาเน้นอาหารตอนแลง เน้นอาหารตอนแลงก็หนัก หนักจนกระทั่งหลับ จนกระทั่งนอนนั่นล่ะข้อย ส่วนชีวิตข้อยก็บ่ค่อยหวือหวาอิหยัง จักสิทำคอนเทนต์อิหยังลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ ก็มีแต่ว่าเลิกงานมา ก็เอา เขาจะลง ข้อยก็จะลงคลิปช็อตลง ก็ยอด ส่วนยอดก็บ่กระเตี้ยงไปไส เขาเฮ็ดไปจนทะลุปงทะลุเป้าแล้ว ช่องข้อยบ่ไปไสดอกค่ะ อีหลอกก๊อกแก๊กหลักร้อยอยู่ บ่ฮอดหลักพันจักเทื่อ ก็มื้อนี้ก็เลยเฮ็ดนู่นเฮ็ด นึกอยากอัดคลิปลงมาทักทายพี่น้องเนาะจ้ะ เดี๋ยวข้อยก็จะเอานั่งพับผ้า มื้ออื่นก็เฮ็ดงาน เฮ็ดงานอีก 2 มื้อก็หยุด หยุด 3 มื้อ เพราะว่ามันเป็นวันอีสเตอร์ของคนทางยุโรปเนาะค่ะ ส่วนภาษานอร์ส ภาษานอร์เวย์เขาเอิ้นวันอิหยัง วันโปสเก นั่นล่ะ ก็เป็นวันของประสูติของพระเจ้า ก็สิได้หยุด 3 มื้อ ก็ยังบ่เบิ่ง ยังบ่รู้ว่ามีแพลนไปไสบ่ ยังบ่รู้ ต้องเบิ่งก่อนเนาะจ้ะ ก็เข้ามาทักมาทายกันเนาะจ้ะ เดี๋ยวค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ก็ฝากติดตาม คอมเมนต์ แชร์ แนะนำให้ลาวโคราชได้เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย